ผมอยากเห็นพิพิธภัณฑ์ไทย เอ่อเป็นสถานที่ที่อยู่ในวิถีชีวิตของคนไทย ดังนั้นพิพิธภัณฑ์เนี่ยคงจะไม่ใช่แหล่งรวบรวมองค์ความรู้ สถานที่ที่ไปศึกษาวิจัยค้นคว้า แต่พิพิธภัณฑ์จะต้องเป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยว บันเทิงนะครับ แล้วก็ ไปแล้วสนุกสนานด้วย ดังนั้นพิพิธภัณฑ์ไทยเนี่ยผมอยากเห็นเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีความทันสมัยนะครับ ให้ความรู้และดูสนุก ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าโลกเปลี่ยนไปมาก แล้วก็โลกเนี่ยมีเทคโนโลยีมาสนองตอบชีวิตความเป็นอยู่ของคน ทั่วโลกรวมทั้งคนไทยด้วย เด็กเยาวชนที่เกิดมาในยุคนี้จะคุ้นเคยกับ การใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการศึกษาค้นคว้า และก็ดำรงชีวิต เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือพิพิธภัณฑ์จะต้อง ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือในการสร้างความรู้นะครับ และสื่อสารกับเด็กเยาวชนและประชาชนด้วย พิพิธภัณฑ์ที่ผมอยากเห็นเนี่ยคือจะต้องทันสมัย และเป็นพิพิธภัณฑ์ที่สามารถใช้เทคโนโลยีเนี่ยได้อย่างเหมาะสม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำ คิว อาร์ Code ก็ดี เอ อาร์ Code ก็ดี หรือทำในเรื่องของ พิพิธภัณฑ์เสมือนจริงก็ดี อันนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าในหลายๆพิพิธภัณฑ์ที่มีความพร้อมก็อยากจะให้ทำ และที่เห็น เป็นประจักษ์เมื่อเร็วๆนี้ก็คือที่อียิปต์เนี่ยได้ทำ เป็นเป็นเป็นการท่องเที่ยวเสมือนจริง สามร้อยหกสิบ องศาในสุสานต่างๆของอียิปต์ ซึ่งตรงนี้ผมเห็นว่าเป็นตัวอย่างที่ดีที่เราอาจจะเข้ามาศึกษาและนำแนวทางมาใช้ก็ได้ แต่อย่างไรก็ตาม เอ่อ เรื่องของการทำพิพิธภัณฑ์เสมือนจริงในประเทศไทยก็มีทำอยู่บ้างแล้วนะครับ แล้วก็หลายพิพิธภัณฑ์ก็ทำได้ได้ดี ในประเทศไทยเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าคนไทยโชคดี เรามีพิพิธภัณฑ์ที่หลากหลาย เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ดำเนินการโดยรัฐบาลนะครับ โดย เออ องค์กรภาคเอกชน รัฐวิสาหกิจ และแม้ถึง มูลนิธิและประชาชนก็ได้ทำพิพิธภัณฑ์ขึ้น ในห้วงที่ผ่านมา ห้า ปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นได้ว่าได้เกิดพิพิธภัณฑ์ใหม่ๆ และมีการพัฒนาพิพิธภัณฑ์ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ได้เกิดพิพิธภัณฑ์ที่มีความหลากหลายขึ้นอย่างเช่น ในปีนี้นะครับก็ทราบว่า พิพิธภัณฑ์สึนามิ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการแล้ว ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เล่า เหตุการณ์สำคัญของชาติ และที่กำลังก่อสร้างในปัจจุบันโดยกระทรวงวัฒนธรรมก็คือพิพิธภัณฑ์เนื่องใน ราชพิธี ถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า แต่พิพิธภัณฑ์ ประเภทหนึ่งที่ผมอยากให้มีมากๆเลยก็คือ พิพิธภัณฑ์มนุษยวิทยาหรือชาติพันธุ์ นะครับซึ่งประเทศไทยเราเนี่ย มีความหลากหลายในเรื่องของชาติพันธุ์และความหลากหลายทางวัฒนธรรมมาก พิพิธภัณฑ์นี้ก็น่าจะได้มีขึ้นในประเทศไทย พิพิธภัณฑ์ในเมืองไทยเนี่ยก็ต้องบอกว่าได้มีการพัฒนา แล้วคนไทยก็เริ่ม เข้าใจ แล้วก็เห็นคุณค่าของการมาชมพิพิธภัณฑ์ ที่ผ่านมาเมื่อไม่นานเนี่ยก็ได้เกิดปรากฏการณ์ซึ่งผมคิดว่า เอ่อ เป็นอะไรที่พวกที่อยู่ในวงการพิพิธภัณฑ์และคนดูพิพิธภัณฑ์ตื่นเต้นก็คือเราได้มีงานศิลปะวัตถุและโบราณวัตถุเนี่ยเข้ามาจัดแสดงครั้งสำคัญเช่น การฉลองความสัมพันธ์ไทยญี่ปุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปีเรามี โบราณวัตถุชิ้นยอดเยี่ยมจากญี่ปุ่นมาจัดแสดง แล้วก็เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยเราก็มี โบราณวัตถุจากสุสานจินซีฮ่องเต้มาจัดแสดงซึ่งอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เกิดขึ้นมาก่อนเลยก็คือ คนไทยได้ เข้าแถว นะครับเข้าคิวรอที่จะเข้าชมพิพิธภัณฑ์ แล้วก็เกิดกระแสความสนใจพิพิธภัณฑ์มากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นผมเห็นว่าการที่เราได้มีโอกาสนำ ศิลปะวัตถุโบราณวัตถุ หรือสิ่งของที่จะมาจัดแสดงในเมืองไทยเนี่ย ก็อยากจะให้ พิจารณาดำเนินการต่อเนื่องต่อไปนะครับ วงการพิพิธภัณฑ์ไทยเราก็จะได้มีเรื่องที่น่าสนใจน่าสนใจนะครับ